สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ กับวิเคราะห์กราฟหุ้น ยี่สิบ ตัวก่อนเปิดตลาดเช้า ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง สองพันยี่สิบห้า นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี ADVANC DELTA True AOT CPALL KBANK GULF KTB PTT INTUCH PTTEP CCET SCB บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส Mint O เค เจ ที ที บี บี ที เอส แล้วก็ Tisco ตามลำดับนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูหุ้นนะครับ ก็มีประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็จะมีกิจกรรมนะครับ พาเทรดสดทำกำไรรายวันอ่า ก็สถานที่จัดงานก็ผ่านซูมนะ ก็จะพาเทรดสดผ่านซูมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เบอร์โทรนะ แล้วก็ไลน์ตามที่ให้ไปได้นะครับ ก็ ไม่ฟรีนะเออมีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะอ่ะโอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัว เซตกันก่อนนะครับอ่ะเซตก็เป็นแนวโน้มขาลง นะเป็นแนวโน้มขาลงเมื่อ ดูแล้วเนี่ยที่วิเคราะห์ไว้นะ แนว รับสำคัญคือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถ้าหลุดนะถ้าหลุดมีโอกาสลงแรงไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ตามลำดับนะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในการ เทรดนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากรอเก็บหุ้นนะผมว่าแอเรียประมาณบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีแกลบห่างอยู่นะตอนนี้ ยังไม่น่าเข้าไปเก็บเท่าไหร่สำหรับตัว หุ้นนะเห็นไหม จากภาพเนี่ย มันยังเป็นแนวโน้มขาลงแล้วมันยังลงได้อีก ตาม อ่า Trend Channel นะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะรอดูก่อนเนี่ยรอดูแถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันเคยมีแนวรับมันมีโอกาสเด้งตรงนั้นนะถ้า ระหว่างทางเนี่ยเห็นไหมระหว่างทางมันไม่มีแนวรับเลยดังนั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่ง เข้ารับหุ้นนะอืมโอเคคราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่ตัว ADVANC นะอ่ะอ่ะ ADVANC ก็ลงมาแตะแนว พื้นที่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะ แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway up อยู่นะ ยังเป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ ก็ยังจะอึดอัดต่อไปนะ ใครที่ รับหุ้นไปแล้วนะ แนวต้านอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ แล้วก็อย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าหลุดก็มีโอกาสลงต่อ ตัวถัดมา Delta Delta ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ ลงมาที่ พื้นที่ที่น่าสนใจแล้วลงมาแตะปุ๊บแล้วมีการเด้งนิดหน่อยนะ แต่ว่าแท่งราคายังไม่เปลี่ยนสีแบบนี้ก็ยังไม่สามารถสบายใจได้นะ ยังไม่สามารถสบายใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสย่อลงต่อได้อีก จนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสองเขียวนะ ตอนนี้ใจเย็นๆนะครับ มันเด้งขึ้นไปก็ช่างมันนะ มันเด้งขึ้นไปก็ช่างมัน เพราะว่า จากกราฟเนี่ยมันยังเป็นสีแดงอยู่ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนให้มันมีเด้ง เนี่ย ตรงนี้มันมีเด้งเป็นไงครับ ก็เด้งขึ้นไปแหละ สุดท้ายก็ลงมา มีเด้งขึ้นไป สุดท้ายก็ลงมา เห็นปะ มันยังไม่กลับตัว อ่า มันยังไม่กลับตัว ดังนั้น ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ รอสองเขียวก่อนสำหรับตัว เดลต้า รอดูบริเวณ เก้าสิบเก้า บาท นะ เก้าสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยแปด บาทนี่แหละนะ ถ้ามันกลับตัวค่อยว่ากันนะ ตัวถัดมา True อ่า True ก็หลังจาก sideway นะครับ หลังจาก sideway มานานก็สามารถทะลุผ่าน แนวต้านได้นะ ทะลุผ่านแนวต้านได้ คราวนี้ ตัวนี้ก็จะลบออกนะ ผ่านไปแล้วนะ วันนี้เราต้องดูว่ามันยังสามารถยืนเหนือ สิบสองบาทห้าสิบ ได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปคือบริเวณ สิบสี่ บาท ใครที่มีหุ้นตอนนี้ต้องเลื่อน stop loss แล้ว เลื่อนมาวางไว้ที่ สิบสอง บาทนะ เลื่อนมาวางไว้ที่ สิบสอง บาทนะครับ ตัวนี้ผมลบออกไป ตัวนี้มันกลับตัวไปแล้ว เอาออกนะ แบบนี้ อ่ะ ตัวถัดมา เอ โอ ที เอ โอ ที ก็เป็นแนวโน้มขาลงเหมือนเดิมนะ เป็นแนวโน้มขาลง แท่งราคาเป็นสองแดงแบบนี้หมายความว่า มีโอกาสที่ มีโอกาสที่จะลงต่อนะ ใครที่มี เอ โอ ที นะ หลุด ห้าสิบสาม บาทไม่ดี หลุด ห้าสิบสาม บาทไม่ดีนะ แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตัวถัดมา ตัวถัดมา CPALL เป็นแนวโน้มขาลงนะ เป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็หลังจากที่มาทดสอบบริเวณ สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะ สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ มีเด้งนะ มีเด้งก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะเข้าไปรับนะ เพราะว่ามันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ถ้าใครจะเทรดขาลงมองว่าแบบเฮ้ยเป็นสองเขียว อ่า เป็นสองเขียวจะเข้ารับก็วันนี้มันต้องยืนเหนือ ห้าสิบ บาทห้าสิบ สตางค์นะ ห้าสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ถึงจะเป็นสองเขียว ตัวถัดมา KBank สองแดงมาแบบนี้นะ เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าสองแดงมาแบบนี้ก็หมายว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบที่แนวรับนะ ใครที่มีหุ้นหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ก็ขายทำกำไรบ้างนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ขายทำกำไรบ้างนะ แล้วมารอที่แนวรับบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวถัดมากราฟก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ แนวรับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสองห้า แนวต้าน หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อืม ใครที่มีหุ้นถ้าหลุด ห้าสิบสี่ ไม่ดีนะ ตัวถัดมา เค ที บี เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ คือโซนนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ามันพยายามขึ้นไปทดสอบแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย ก็ระวังหน่อยนะ ลด ลดพอร์ตกันหน่อยนะครับ สำหรับตัวนี้มันขึ้นมาเยอะละ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแนวต้านของ time frame มันนะ ตัวถัดมา PTT เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบ บาทนะ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุด ยี่สิบเก้า บาทไม่ดีนะ มีโอกาสลงยาว แนวรับถัดไปก็นู่นเลยนะ ยี่สิบสาม บาทนะ ตัวถัดมา INTUCH INTUCH เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ มีสองเขียวมาละ แนวต้านอยู่ที่ บริเวณ เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์ แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบสามบาทยี่สิบห้า อ่ะ ตรงนี้ใครที่มีก็ สามารถ ถือลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านแอเรียข้างบนได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีก็รอดูที่โซนแนวรับดีกว่านะ ไม่ไล่ ตัวถัดมา PTTEP นะ PTTEP ก็เป็นแนวโน้มขาลง อืม เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ตัวนี้เน้นย้ำว่าถ้าหลุด หนึ่งร้อยสิบหก บาทต้องยอมนะ ใครที่มีหุ้น ตัวถัดมา CCET นะ CCET ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่ามันยังย่อได้อีกนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีหุ้นนะ มีหุ้นก็มันยังย่อได้อีกนะ ถ้ายังมีกำไรอยู่ก็ขายออกก่อนก็ได้นะ ขายออกก่อนก็ได้ แล้วค่อยมารอดูแถว ห้าบาทเก้าสิบ หกบาทยี่สิบ ตัวถัดมา เอส ซี บี เอส ซี บี ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อ่า ก็เริ่มมีแรงขายนะ แท่งราคาล่าสุดเป็นสีแดงเนี่ยก็เริ่มมีแรงขายนะ ใครที่พอใจนะ พอใจกำไรแล้วก็สามารถ ลดพอร์ต การถือได้นะครับ แต่ว่าถ้า อยากถือลุ้นต่อก็ถือไปได้นะ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ตัวถัดมา บี บี แอล เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ใครที่มีหุ้นนะ ตอนนี้ไม่อยากอึดอัดก็ขาย ออกมาก่อน มารอดูที่แนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะ แต่ว่าใครที่อยากถือลุ้นต่อนะ ก็ ก็ถือได้นะ ถ้ามันหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ยอมนะครับ สำหรับตัวนี้ ตัวถัดมา บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส ก็เป็นแนวโน้มขาลงแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสิบสตางค์นะ ถ้าหลุด ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ไม่ดีนะ ตัวนี้ ใครไม่มีหุ้นก็ไม่เทรดเนาะขาลง ตัวถัดมา มิ้นนะ อ่า มิ้นก็ขึ้นมาตามที่เราอ่านกราฟไว้นะ มิ้นเป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ แนวต้าน ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ยี่สิบเจ็ด บาท คือโซนนี้นะ ตรงนี้เป็น killing zone แล้วนะ ถ้าขึ้นมาก็ระวังแรงเทขายใส่ด้วย เพราะว่ามีคนติดบริเวณนี้เยอะพอสมควรนะ อืม ตัวถัดมา โอ เค เจ นะ โอกระจูนะ ก็หลุดเรียบร้อย หลุดแบบนี้นะ เนี่ยผมให้ แอเรีย แนวรับเนี่ย แนวรับสำคัญคือ สิบ บาท สิบ สตางค์ ถึง สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะ หลุดแบบนี้ก็ มันส่งสัญญาณไม่ค่อยดี มันส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนะ อืม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอามือไปรับมีดนะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ รอดูที่แนวรับว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวหรือยังนะ ถ้าหลุดแบบนี้เนี่ย รอดูแนวรับ แปดบาทสามสิบห้าบาทแปดสิบห้า ตัวถัดมา ที ที บี เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง แนวต้านอยู่ที่ สองบาทสองสตางค์ ใครที่มีหุ้นก็วาง stop loss ไว้ด้วยนะ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง หลุดก็ขายออกก่อน ตัวถัดมา บี ที เอส นะ บี ที เอส ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวรับอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบห้า แนวต้านอยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า ตอนนี้คือมันก็ลงมาที่แนวรับแล้วนะ แล้วเด้งขึ้นไปถูกไหม แล้วมีการเด้งขึ้นไปแบบนี้นะ ก็ลงมาตามที่เรามองภาพไว้นะครับ ลงมาแล้วมันเด้งไปแล้วอะตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อืม เพราะว่าถ้าจะมาซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้ว อืม เพราะว่ามัน มันเด้งขึ้นไปแล้วใช่ไหม แล้วราคาเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลย ห่างจากแนวรับแนวต้านพอๆกัน ห่างพอๆกัน แบบนี้ เห็นไหม หก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ พอๆกันเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็รอที่แนวรับด้านล่างเหมือนเดิมก่อนนะ หรือว่าถ้ามันทะลุสามารถทะลุผ่านแนวต้าน หกบาทสี่สิบห้า ได้แล้วค่อย follow buy นะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนทั้ง ยี่สิบ ตัวนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังเทรดแล้วไม่ค่อยมั่นใจนะ ไม่มีเพื่อนเทรดนะ แล้วก็ไม่มี mentor คอยแนะนำว่าตัวนี้ควรเข้าเทรดดีไหม พร้อมอธิบายเหตุผล ตัวนี้ขายก่อนดีไหม พร้อมอธิบายเหตุผล สำหรับใครที่ อยากเทรดไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะ ก็ผมก็จะมีพาเทรดสดนะครับทำกำไรรายวันเนาะผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom มีค่าใช้จ่ายนะ มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าพาเทรดทุกวันเลยนะ ที่ตลาดเปิดนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรนี้หรือไลน์นี้ก็ได้นะครับ เนี่ยสามารถ สแกนไลน์ตรงนี้สอบถามข้อมูลได้นะอ่ะวันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ